สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเราจะเรียนรู้กันในเรื่องของวิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยค่ะ โดยคุณครูศิราพรจำปาค่ะ วิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยนะคะเราจะเริ่มนับตั้งแต่ในสมัยน่านเจ้าจนถึงปัจจุบันก็คือสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่สมัยน่านเจ้านะคะลำดับต่อมาก็คือสมัยสุโขทัยค่ะและสมัยอยุธยาสมัยธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเราจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 สมัยด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่นาฏศิลป์ไทยสมัยน่านเจ้านะคะนาฏศิลป์ไทยในสมัยน่านเจ้านั้นมีได้สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะมาจากนิยายเรื่องนามาโนรานะคะหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ามโนรานั่นเองนะคะเป็นนิยายเก่าแก่ของพวกไตค่ะซึ่งได้สันนิษฐานว่าพวกไตก็คือ คนไทยกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะที่อาศัยอยู่ตอนใต้ของจีนค่ะแต่เป็นกลุ่มชนที่ไม่ได้เคลื่อนตัวลงมาอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะคะเรื่องนามาโนรานะคะไม่แน่ใจว่าจะมีการนำมาเล่นเป็นเรื่องราวเล่าเป็นละครหรือเปล่านะคะแต่ที่เด่นชัดก็คือจะมีในเรื่องของระบำค่ะซึ่งในสมัยน่านเจ้านั้นเกิดระบำขึ้น2ประเภทนะคะที่ได้มีการสันนิษฐานไว้นั่นก็คือระบำหมวกและระบำนกยูงค่ะ ต่อมาค่ะนาฏศิลป์ไทยในสมัยสุโขทัยนะคะในสมัยสุโขทัยมีความเด่นชัดในเรื่องของระบำรำฟ้อนนะคะที่มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นของชาวบ้านเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเพื่อความรื่นเริงนะคะมักจะแสดงกันในงานบุญค่ะงานรื่นเริงประจำปีนะคะและปรากฏอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงค่ะของพระมหาธรรมราชาลิไทยที่1นะคะ ว่าด้วยคำของคำว่าบ้างเต้นบ้างรำบ้างฟ้อนระบำบรรลือค่ะซึ่งได้ปรากฏอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงค่ะและก็เป็นแบบแผนของนาฏศิลป์ไทยนะคะก็คือระบำรำเต้นมีการสันนิษฐานเพิ่มเติมอีกว่าจากหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะคะในหลักที่1กล่าวถึงเสียงพาดเสียงพิณเสียงเอื้อนเสียงขับร้องค่ะคำที่เกิดขึ้นก็คือนะคะใครมักเล่นเล่นใครจักมักหัวหัวใครจักมักเคลื่อนเลื่อนค่ะ นาฏศิลป์ไทยในสมัยอยุธยาค่ะในสมัยอยุธยานี้นะคะจะมีการพัฒนารูปแบบของละครรำนะคะซึ่งเป็นละครรำแบบต่างๆนะคะซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยได้ถูกบัญญัติไว้แล้วก็สันนิษฐานไว้ว่าจะมีในเรื่องของละครโนราชาตรีละครนอกและละครในค่ะสำหรับละครในนะคะเป็นละครที่สำหรับผู้หญิงแสดงเท่านั้นค่ะและแสดงเฉพาะในวังหลวงนะคะหรือในราชสำนักค่ะ ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะนิยมแสดงละครในอีกประเภทหนึ่งค่ะซึ่งจะนำเอาเรื่องอีเหนานะคะในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ มีละครรำของหลวงที่มีผู้หญิงและผู้ชายแสดงค่ะและละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราชเป็นส่วนหนึ่งที่ เกิดขึ้นในงานสมโภชพระแก้วมรกตนะคะมีทั้งโขนละครระบำและมหรสพเกิดขึ้นด้วยค่ะ ครั้งของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะได้ปราบดาภิเษกแล้วก็ทรงฟื้นฟูการละครและรวบรวมศิลปินนะคะที่แตกระแหงหนีทัพนะคะออกจากเมืองไปนะคะกลับเข้ามาในกรุงธนบุรีนะคะแล้วก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ใหม่ขึ้นจำนวน5ตอนค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีคณะละครของหลวงและเอกชนเกิดขึ้นหลายโรงมากเลยค่ะ นาฏศิลป์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่ในสมัยรัชกาลที่1นะคะมีการปรับปรุงระบำ4บทค่ะซึ่งเป็นระบำมาตรฐานตั้งแต่สุโขทัยในสมัยนี้นะคะเกิดนาฏศิลป์ขึ้นใหม่อีกหลายชุดมากค่ะเช่นระบำเมขลารามสูรนะคะระบำย่องหงิดรำโคมแม่บทนางนารายณ์ค่ะนอกจากนี้รัชกาลที่1ท่านยังทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์โดยมีเรื่องราวติดต่อกันโดยตลอดและยืดยาวพิสดารกว่าทุกสำนวนในภาษาไทยค่ะ ต่อมาค่ะในสมัยรัชกาลที่2คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นยุคทองของนาฏศิลป์เลยนะคะนักเรียนเนื่องจากพระมหากษัตริย์ท่านทรงโปรดละครรำนะคะมีการฝึกหัดทั้งโขนละครในละครนอกได้ฝึกหัดให้ผู้หญิงนะคะแสดงละครนอกของหลวงนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยละครนอกมักจะใช้ผู้ชายแสดงแล้วก็จะไม่แสดงในวังหลวงนะคะแต่ด้วยความนิยมที่ละครนอกเกิดความนิยมขึ้นมากนะคะทางการฝึกหัดของละครหลวงเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นตามมาในภายหลัง ท่ารำของนาฏศิลป์ไทยในยุคนี้นะคะก็จะมีความงดงามและมีความประณีตตามแบบราชสำนักและมีการปรับปรุงการแต่งกายแบบยืนเครื่องในละครในนะคะทรงพัฒนาทั้งละครในนะคะให้วิจิตรสวยงามทั้งบทกลอนแล้วก็กระบวนท่ารำค่ะซึ่งบทละครในเรื่องอีเหนาเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกลอนบทละครรำนะคะจากวรรณคดีสโมสรในรัชสมัยนี้ยังได้รับอิทธิพลจากนาฏศิลป์ต่างชาตินะคะมาใช้ในการแสดงชุดฝรั่งลำเท้าด้วยค่ะโดยกรมหลวงพิทักษ์มนตรี ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังเกิดชุดการแสดงใหม่ๆอีกค่ะเช่นรำสงโทนนะคะรำบุษบาชมสารและรจนาเสียงพวงมาลัยค่ะ ค่ะเรามาต่อกันที่สมัยรัชกาลที่3ค่ะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ยกเลิกละครหลวงทำให้นาฏศิลป์ไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ประชาชนและเกิดการแสดงของเอกชนนะคะขึ้นหลายคณะค่ะศิลปินที่มีความสามารถได้สืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ที่เป็นแบบแผนแบบนี้นะคะสืบต่อกันมาและนอกเหนือจากนี้ค่ะ ยังมีกลุ่มชนที่อพยพมาตอนในสมัยกรุงธนบุรีนะคะได้ติดเอาศิลปะเหล่านี้เข้ามาเพิ่มเติมด้วยก็คือโนรา แอวลาว สวดแขกและงิ้วค่ะ ในรัชกาลที่ 4 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลากหลายด้านเลยค่ะ ด้านที่ 1 เลยก็คือโปรดให้กลับมามีละครผู้หญิงของหลวง ด้านที่ 2 นะคะ ทรงพระบรมราชานุญาต ให้พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนเอกชนนะคะ ฝึกละครผู้หญิงได้ นั่นก็คือละครในนั่นเองค่ะ ด้านที่ 3 ค่ะ โปรดให้ตั้งภาษีมหรสพ หรือภาษีโขนละครขึ้นเป็นครั้งแรก เนื่องจากว่ามีความนิยมค่อนข้างสูงในเรื่องของการเล่นละครนะคะ ในหลากหลายคณะทำให้มีการแข่งขันกันมากขึ้น และเกิดการเล่นออกภาษาอย่างแพร่หลายค่ะทำให้เกิดละครขึ้นใหม่หนึ่งประเภทก็คือละครพันทาง บรมครูทางนาฏศิลป์ได้ชำระพิธีไหว้ครูนะคะ และทูลเกล้าถวายไว้เป็นฉบับหลวงค่ะ มีการดัดแปลงเอารำเบิกโลงชุดตะเลงนะคะ มาเปลี่ยนเป็นรำดอกไม้เงินทอง นอกเหนือจากนี้ค่ะ รัชกาลที่ 4 ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ไว้หลายตอนด้วยกันนะคะ เช่น พระรามเดินดง บทเบิกโรงเรื่องนารายณ์ปราบนนทุกข์ และพระรามเข้าสวนพระพิราบค่ะ เราไปต่อกันที่รัชกาลที่ 5 ค่ะ นักเรียนในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ เราก็พอรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นช่วงที่มีชาติตะวันตกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เกิดการทำถนนนะคะ มีการวางงานด้านประปาและการไฟฟ้านะคะทำให้ประเทศไทยของเรามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก ด้านนาฏศิลป์ไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ในสมัยนี้นะคะ มีทั้งการอนุรักษ์และพัฒนานาฏศิลป์ไทยค่ะ เพื่อให้ทันสมัยนะคะ และเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นอารยะของประเทศไทยด้วยเช่นกันค่ะ เราได้รับเอาวัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามาผสมผสานค่ะ เช่นพัฒนาละครในนะคะ ให้กลายเป็นละครดึกดำบรรพ์นะคะ พัฒนาละครนอกให้กลายเป็นละครพันทางและละครเสภาค่ะ และกำหนดให้มีการระบำต่างๆเนี่ยแทรกอยู่ในละครเรื่องต่างๆด้วยนะคะ เช่น ระบำเทพบันเทิงค่ะ สอดแทรกอยู่ในละครเรื่องอีเหนา ระบำไก่นะคะ สอดแทรกอยู่ในเรื่องพระรอ และระบำนางกอยก็สอดแทรกอยู่ในเรื่องเงาะป่าค่ะ เกิดละครปรีดาลัยค่ะ ซึ่งเป็นต้นแบบของละครร้องในสมัยต่อมา อีกทั้งนะคะยังมีการยกเลิกภาษีโขนละครในยุคนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ในสมัยของรัชกาลที่ 6 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสมัยนะคะ ที่ถัดจากสมัยรัชกาลที่ 2 ที่บอกว่ามีความรุ่งเรืองในเรื่องของการละครนาฏศิลป์นะคะ ในยุคสมัยของร.6 ก็เช่นกันค่ะ นาฏศิลป์ถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ทรงโปรดให้ตั้งกรมมหรสพขึ้นนะคะ เพื่อทนุบำรุงศิลปะโขนละครดนตรีปี่พาทย์ และก็โปรดให้ตั้งโรงเรียนฝึกหัดนาฏศิลป์ค่ะ ในกรมมหรสพ มีการฝึกหัดให้มีระเบียบและแบบแผนที่ถูกต้องตามจารีตนะคะ ในสมัยนี้ยังเกิดลักษณะของโขนที่เรียกว่าโขนบรรดาศักดิ์นะคะ ซึ่งได้นำเอามหาดเล็กนะคะ มาแสดงคู่กับโขนเฉลยศึกที่เป็นการทำคณะของละครเอกชนนะคะ ตลอดจนปรับปรุงวิธีแสดงโขนเป็นละครดึกดำบรรพ์เรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ทรงใช้ละครเพื่อพัฒนาอุดมการณ์ของชาตินะคะ เช่นการแต่งบทประพันธ์ บทพระราชนิพนธ์ของ รัชกาลที่ 6 นะคะ ในเรื่องพระร่วงค่ะ บทละครนี้นะคะ เป็นต้นกำเนิดของการทำละครปลุกใจรักชาติด้วยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสมัยที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบในเรื่องของภาวะสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะทำให้มีการยกเลิกกรมมหรสพค่ะ จัดตั้งเป็นกรมศิลปากรขึ้นแทน มีหลวงวิจิตรวาทการอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ ต่อมาได้ก่อตั้งเป็นโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ และเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อใช้สืบทอดศิลปะด้านนาฏศิลป์และการละครรวมทั้งถึงดนตรีนะคะ เพื่อให้เกิดละครแบบใหม่ขึ้นมา มีการสร้างสรรค์ดนตรีในรูปแบบต่างๆขึ้นมาอย่างเป็นแบบแผนแล้วก็ถูกต้องตามหลักนะคะ นอกจากนี้ยังเกิดละครแบบใหม่ค่ะ คือละครจันทโรภาสและละครหลวงวิจิตรวาทการ ลักษณะของละครนี้ค่อนข้างจะเป็นลักษณะของการแต่งเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์ เพื่อปลุกใจให้คนไทยรักชาติด้วยค่ะ ต่อมาค่ะในรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในสมัยนี้พันตรีหลวงวิจิตรวาทการได้ให้กำเนิดละครหลวงวิจิตรซึ่งเป็นละครปลุกใจรักชาติ และสร้างแรงจูงใจให้คนไทยหันมาสนใจนาฏศิลป์ไทยมากขึ้นนะคะ ทั้งส่งเสริม ทนุบำรุง เผยแพร่นาฏศิลป์ไทยให้เป็นที่ยกย่องในนานาอารยประเทศทำให้ศิลปะโขนละครระบำรำฟ้อน ยังคงสืบทอดมาเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ และพัฒนาสืบต่อมา ในสมัยนี้นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงท่ารำนะคะ เรื่องรำวงมาตรฐานค่ะ ซึ่งปรับปรุงมาจากการแสดงพื้นเมืองของภาคกลางนั่นก็คือรำโทนนั่นเองค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงโปรดเกล้าให้บันทึกภาพยนตร์ส่วนพระองค์ บันทึกพิธีพระราชทานครอบ พิธีไหว้ครูโขนละคร และพิธีต่อท่ารำพระพิราบ ในปีพุทธศักราช 2527 ค่ะ และทรงพระราชนิพนธ์เพลงกินรีสวีทเพื่อใช้แสดงบัลเล่ต์เรื่องมโนรา นอกจากนี้นาฏศิลป์และการละครอยู่ในความดูแลของรัฐบาลก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ มีการส่งเสริมให้ผู้เชี่ยวชาญทางนาฏศิลป์และดนตรี คิดประดิษฐ์การแสดงชุดใหม่ๆขึ้นมานะคะ และมีการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของวิวัฒนาการนาฏศิลป์ไทยตั้งแต่สมัยน่านเจ้าจนถึงยุคปัจจุบันในรัชกาลที่ 9 ค่ะคุณครูมีคำถามส่งท้ายบทให้กับนักเรียนทุกคนนะคะเพื่อใช้ในการฝึกปรือการตั้งคำถามแล้วก็การตอบคำถามของนักเรียนจากเนื้อหาที่เรียนไปนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะละครที่เกิดขึ้นในสมัยน่านเจ้าคือละครเรื่องใดค่ะ ข้อที่1นะคะละครที่เกิดในสมัยน่านเจ้าคือละครเรื่องใดค่ะ ข้อที่ 2 ในสมัยสุโขทัยมีหลักฐานใดบ้างที่บ่งบอกว่ามีการละเล่นรำและฟ้อนในสมัยนั้น ข้อที่ 2 ค่ะในสมัยสุโขทัยมีหลักฐานใดบ้างที่บ่งบอกว่ามีการละเล่นรำและฟ้อนในสมัยนั้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะละครรำที่สันนิษฐานว่ามีตั้งแต่สมัยอยุธยามีอะไรบ้างค่ะคุณครูบอกใบ้ให้นะคะว่ามีประมาณ 3 ประเภทด้วยกันค่ะละครรำที่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะในรัชกาลใดที่ทรงเขียนภาพท่ารำและรวบรวมกลายเป็นตำราฟ้อนรำนะคะ ข้อ 4 ค่ะในรัชกาลใดที่ทรงเขียนภาพท่ารำและรวบรวมเป็นตำราฟ้อนรำคุณครูบอกใบ้ให้นะคะอยู่ในช่วงในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานี่เองค่ะ และข้อที่ 5 ค่ะโขนบรรดาศักดิ์และโขนเฉลยศักดิ์เกิดขึ้นในรัชกาลใดคะโขนบรรดาศักดิ์และโขนเฉลยศักดิ์เกิดขึ้นในรัชกาลใดคะนักเรียนยังพอจำได้ไหมว่าโขนบรรดาศักดิ์กับโขนเฉลยศักดิ์นั้นมีลักษณะวิธีการแสดงที่ใช้ผู้แสดงเป็นมหาดเล็กนะคะของรัชกาลใดขอให้นักเรียนค้นหาคำตอบนะคะและสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน